สาธุ สาธุ
พระพุทธมหาธรรมราชาธิบดี เหล่าข้านี้จักรำถวายเป็นพุทธบูชา
ขอเสียงสาธุพร้อมกันดังๆเจ้าค่ะ สาธุ
สวัสดียามเย็นครับผมกับ Pleum ทริปกินเที่ยวครับ ความสุขอยู่ที่การค้นหาครับ วันนี้ อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับเขามีการรำถวาย หน้าพุทธมหาธรรมราชานะครับ เดี๋ยวเราไปดูและชมกันครับผมไปครับดูครับ โอ้โหคนเยอะครับ อัปเดตนะครับวันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ งานอุ้มพระดำน้ำนี้เขามีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ ในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับผมนอกจากจะมีพิธีอุ้มพระดำน้ำแล้วก็จะมีการแสดงแสงเสียงตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรบุรีนะครับ มีกิจกรรมแข่งขันพายเรือทวนน้ำครับ แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยครับ และเทศกาลอาหารอร่อย มาเลือกกินและชิมกันได้เลยครับผมตลอดจนกิจกรรมบันเทิงต่างๆตลอดงานครับไปครับไปดูเขารำถวายกันครับผม
สีเขียวใบไม้ของผ้าสบายหรือผ้าคาดเอวอันเป็นสีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์หมายถึงการเกษตรอันอุดมสมบูรณ์ สีน้ำตาลของโจงกระเบนหมายถึงสีของเปลือกมะขามหวานซึ่งเป็นผลผลไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วก็ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาเพื่อเริ่มพิธีการรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาณบัดนี้ครับ
พระพุทธมหา ธรรมราชาธิบดี เหล่าข้านี้จักรำถวายเป็น พุทธบูชา
ขอเสียงสาธุพร้อมกันดังๆเจ้าค่ะ สาธุ อันดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้รำถวายทุกท่านนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
เป็นไฟสั่งได้ค่ะ เล็กใหญ่นะคะเล็กสี่สิบเก้าใหญ่เจ็ดสิบเก้าค่ะ
นี่นี่เราไม่แข็งเลย อ๋อน้ำซ้อมเนาะน้ำซ้อมน้ำ
เป็นไฟไหมคะ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โอ้โห
อภิวาทเทพอาจแก้วจอมไตรลักษณ์
หมูตัวเบ้อเริ่มเลย
ทะมีศักดิ์สูงฤทธิ์ ชินสี
วันนี้อาทำสองตัวหนูเอาตัวเก่าตัวนึงแล้วก็ตัวใหม่ตัวนึง
ราชา ธิบดี เหล่าข้านี้จักรำถวาย
โอเคครับเหลือไว้ตัวนึงนะ จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
เป็นพุทธบูชา
หมูหวานด้านนี้เลยลูก
ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองเบอร์หนูไม่ได้มิมไว้
หกสิบหนึ่งร้อยเลยลูกกล่องใหญ่ๆเลยจ้า หมูแน่นๆทั้งกล่องเลย ข้าวเหนียวสิบบาทเลย
ไอ้ตรงแก้มนี่ไม่มีผ่า
ปาดค่ะปาดยังไม่ทันได้ปาดปาดเอาตรงแก้มเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
จ้าเลือกเลยจ้า
รวมครับผมรวม
มีสอง
สาวน้อยนะครับ
สาธุ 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 ให้ทุกท่านประนมมือไว้ก่อนนะครับอธิษฐาน ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพเพเคราะห์ตัวนอกสัพเพเคราะห์ตัวในสัพเพเคราะห์ตัวใดๆขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ทุกท่านมีโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยาม ให้ดังให้เด่นดังพรุทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ขอให้ทุกท่านนะครับอธิษฐานนะครับ ด้วยจิตด้วยใจอันบริสุทธิ์นะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับและด้วยอำนาจบารมีขององค์พระพุทธมหาธรรมราชาอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขเกษมสันหันษา มีอายุมั่นขวัญยืนชื่นอุราให้มีเงินตราสินค้าราบยศมากขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ
ก็ขอให้รวยศีลรวยธรรมรวยเงินรวยทอง หลับก็รวยตื่นก็รวยสะอึกก็รวยทุกคนนะครับและในวันพรุ่งนี้หวยออกขอให้ถูกทุกคนด้วยนะครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเราจะได้มาเจอกันตรงนี้ครับและในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมที่วัดไตรภูมินะครับก็ภาคเช้าจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับหลังจากนั้นจะประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับและประกอบพิธีบวงสรวงเทพยดาที่รักษาองค์หลวงพ่อพระพุทธมหาธรรมราชานะครับสัญญากับหลวงพ่อไว้ด้วยนะต้องมานะฮะขอให้ มีงานทางทีวีนะครับให้ แฟนๆได้ชมกันนะครับตลอดปีก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีงานเยอะๆนะครับนำคณะดารามาถวายหลวงพ่อด้วยนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
กับขณะนี้นะครับในส่วนของผู้รำถวายที่เป็นส่วนของอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอกำลังข้ามถนนไปฝั่งนู้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเอ่อเรียกว่าขออภัยในความไม่สะดวกนะครับในการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของพิธีช่วงเช้าที่วัดไตรภูมิเป็นอีกหนึ่งพิธีสำคัญนะครับก็คือว่าพรุ่งนี้ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระพุทธมหาธรรมราชาที่จะแจกจ่ายให้กับผู้รับถวายนี่แหละครับแล้วก็พิธีบวงสรวงพิธีเสกอาทิตย์ดำน้ำนะครับแล้วก็ช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมี
ครับ
ในส่วนของขบวนแห่อัญเชิญองค์พระรอบเมืองเพชรบูรณ์ปีนี้ยิ่งใหญ่ครับนะแปดขบวนใหญ่ หนึ่งพัน กว่าชีวิตนะครับที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสี่ คืนนะฮะตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงนะครับมีการแสดงแสงเสียงตำนานมหัศจรรย์แห่งเพชรบุระนะครับอดีตสู่ปัจจุบันอัศจรรย์พระพุทธมหาธรรมราชานะครับจะมีการแสดงอยู่ที่เวทีกลางพุทธอุทยานเพชรบุระตรงนี้เวทีมีความกว้าง ห้าสิบ เมตรครับความยาว ยี่สิบสี่ เมตรเวทีใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงแสงเสียงปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับ
ครับนะครับก็ค่อยๆเดินทางนะครับเมื่อ เดินทางกลับถึงบ้านแล้วก็พักผ่อนนะครับวันพรุ่งนี้เราจะได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่เดินทางมานะครับ
ครับอย่าลืมนะครับวันนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วครับ ให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ อัปเดตครับวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกสามนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ งานอุ้มพระดำน้ำนะครับ